เดี๋ยวก่อนจะเล่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีคลิปคลิปหนึ่งคือน้องคนนี้อายุ 14 เขาไปนั่ง อยู่ที่ตรงบริเวณท่าน้ำแล้วเหมือนกับว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งแทรกข้างๆน้อง 14 แต่น้องก็มีเพื่อน 16 ด้วยนะครับเพื่อน 16 เห็นท่าไม่ดีก็เลยยกมือถือถ่ายเอาไว้ปรากฏว่าตาลุงคนนี้จูบปากน้องเลยแล้วชวนน้องไปโรงแรมมันมีคลิปใช่ไหมที่ถ่ายเอาไว้ดูภาพหน่อยฮะ
ใช่ฮะ คลิปเด็ก16ถ่ายเอาไว้นี่
นี่ฮะน้อง 14 นี่ฮะ
ออกมาดิ ลุง
พี่จับโยนลงน้ำเลย
ลุงอย่าทำเพื่อนผม
พี่จับโยนลงน้ำ
ลุงไม่ดีนะลุง
รู้แล้ว จับลงน้ำเลย ไปไหนกันมาเนี่ย ไม่เห็นเข้าไปหาลุงเหรอ
เฮ้ยลุงอย่า
นั่งเนี่ยนั่งเอา
ออกมา
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ออกมา
ไปไหนอ่ะ
ไปเล่นสนามเด็กเล่น ลุงอย่า
นี่จับโยนลงน้ำเลย
ไม่ดีไม่ดีลุง
ชมครับอันนี้น่ากลัวมากนะฮะเดี๋ยวเพลย์ภาพกลับไปใหม่ก็ได้ประเด็นคือท่าน้ำตรงที่ว่าการอำเภอเก่าบางปะอินลุงเนี่ยน้องกำลังนั่งเล่นกันอยู่เนี่ยฮะอิตาลุงแสบคนนี้เดินมาถึงแล้วบอกมาจากไหนอยู่ไหนแล้วเหมือนกับพยายามลูบคำน้อง16ซึ่งเขาบอกเฮ้ยเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนเขาคือ14โดนประกบเห็นบอกตาลุงจูบเลยแล้วบอกไปโรงแรมกับลุงไหม
จับโยนลงน้ำเลย
โอ้โหก้าวเห็นไหมฮะเหมือนมือจะไปแตะนู่นแตะนี่น้องอ่ะแล้วปรากฏว่าเด็ก16ก็เลยบอกไม่ได้ไม่ได้เอาเปิดภาพ
เฮ้ยลุงอย่า
ผู้ต้องหาหน่อยโดนจับแล้วนะฮะตาลุงสมคิดครับเห็นบอกมีเมียด้วยนะฮะปรากฏว่าผู้กำกับสภ.บางปะอินพันตำรวจเอกอดิเรกโพธิปันจับได้เรียบร้อยนายสมคิดสุขอรุณอายุ42 ปีไหนฮะเบอร์ทำไมเปิดหน้าไปเลยภัยสังคม ประเด็นก็คือแกไม่ปฏิเสธ
ครับ
ยอมรับทั้งหมดว่าทำกับเด็กจริงไม่นึกว่าเด็กๆจะแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ลุงอยากมีอะไรพูดไหมลุงที่เดินลามเด็กครับลุง ลุงอยากขอโทษน้องไหมอ่ะ
ขอโทษไปแล้ว
ฮะ ขอโทษแล้วเหรออ๋อขอโทษน้องว่าไงอ่ะ ฮะ
ไหนอยากพูดอะไรมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไหมแล้วอยากพูดอะไรไหมครับ
อืม
ฮะ